สวัสดีค่ะ วันนี้มาเพลินๆกับเมนูเค้กกล้วยสุกธัญพืชค่ะ เมนูสำหรับท่านที่มีความรักในสุขภาพของตัวเองค่ะ มีกล้วยสุกเยอะๆ อย่าทิ้งนะคะ ยิ่งสุกแล้วงอมมากๆ ยิ่งดีเลยค่ะ ต้นมีกล้วยน้ำว้าสุกค่อนข้างเยอะ นอกจากกล้วยน้ำว้าสุก จะใช้กล้วยหอมก็ใช้ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเรามีวัตถุดิบอะไรค่ะ ใช้กล้วยน้ำว้าทั้งหมด 15 ลูก ให้ทำการบดกล้วยให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วเติมข้าวโอ๊ตลงไป 3 ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เติมนมสดลงไป 200 ml เติมผงฟู 1 ช้อนชา เสร็จแล้วให้นำมาเทใส่พิมพ์ที่มีกระดาษไขรองที่ก้นพิมพ์ค่ะ ใส่ธัญพืชลงไปตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ใช้ช้อนคนเพื่อให้ธัญพืชที่เราใส่ไปผสมกับเนื้อแป้งพอดีค่ะ ตบท้ายด้วยการโรยงาขาวและงาดำค่ะ เสร็จแล้วให้นำเข้าตู้อบด้วยอุณหภูมิ 150 องศา ไฟล่างบนนาน 20-30 นาที ขึ้นอยู่กับความร้อนของตู้อบ ครบเวลาในการอบ นำออกจากตู้ ทุกคนก็จะได้เค้กกล้วยสุกธัญพืชแบบนี้เลยค่ะ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลย นำกระดาษไขออก รอให้อุ่นๆ ตัดเป็นชิ้นๆ เราก็จะได้เค้กกล้วยสุกสอดไส้ธัญพืช หอมกรุ่น น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ จะเห็นว่าเค้กกล้วยสุกธัญพืชสูตรนี้ไม่มีน้ำตาล ความหวานที่ได้ได้มาจากกล้วยที่สุกนั่นเองค่ะ และไม่มีแป้งเป็นส่วนผสม เพราะเราใช้ข้าวโอ๊ตเป็นส่วนผสมแทนแป้งค่ะ เค้กกล้วยสุกสูตรธัญพืชสูตรนี้ เหมาะสำหรับท่านที่ขาดเค้กหรือขนมหวานไม่ได้ เหมาะสำหรับท่านที่รักสุขภาพ สูตรนี้ทานแล้วไม่อ้วน อร่อย ปลอดภัยจากโรคอ้วน ลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ